รถขบวนของโรงเรียน อนุบาลอุบล เคลื่อนไปจุดแสดงอื่นได้เลยนะครับค่อยๆขยับไปได้เลยครับ
ในส่วน ขณะนี้ขบวนของผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีกำลังจะเดินผ่านหน้าท่านประธาน ท่านดร.เสมอสร้อยคำ ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ทำความเคารพท่านประธานในพิธี ท่านรองอมราบุญมาและท่านรองวิมลลักษณ์ตีระมาศวานิชค่ะ และผู้ที่ ร่วมขบวนนะคะก็กำลังแห่เข้ามานะคะก็เป็นน้องๆนักแสดงจาก โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับสวยงามมากครับ
สำหรับการแสดง
ปีหน้าน้องๆก็จะนำอีกในปีที่ 124
ใช่แล้วค่ะในการแสดงในชุดนี้นะคะเป็นชื่อชุดว่าแซ่ซองศรัทธาบูชาเมืองธรรมอนุบาลอุบลน้อมนำงามล้ำแสงเทียนเป็นการแสดงที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของชาวอุบลราชธานีซึ่งมีวิถีแห่งความสุขการนำองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในด้านศิลปะด้านคุณธรรมจริยธรรมการนับถือพระพุทธศาสนาปฏิบัติจนก่อให้เกิดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานอนุบาลอุบลราชธานีจึงได้ร่วมแรงร่วมใจอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามถ่ายทอดวิถีแห่งความสุขผ่านการแสดงในชุดนี้โดยใช้ทำนองดนตรีและกระบวนท่ารำที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงามและสนุกสนานตามวิถีชีวิตของชาวอีสานให้อยู่คู่จังหวัดอุบลราชธานีตลอดไป
แซ่ซองศรัทธา performance, a tribute to the city of Tama, Ubon Ratchathani Kindergarten. Welcome you all to a beautiful spectacle illuminating by the candlelight.
ขณะที่ความสวยงามนะครับพื้นที่การแสดงจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี บนประลำพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทรงลักษณ์วรภัยนะครับรำสวยงามเช่นเดียวกันรวมทั้งท่านผอ.ททท.อุบลท่านสสเปิ้ลนะครับท่านสสสุดารัตน์ด้วยนะครับ
แล้วเราจะได้เห็นสสรำนะคะ
ท่านนายกอบจ.อุบลนะครับท่านสจโยหลายๆท่านนะครับท่านสสกุยด้วยนะครับ
ค่ะ
มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆเมืองอุบลเฮาโดยเฉพาะยิ่งปีนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันครับพี่น้องครับ
มีแต่รอยยิ้มนะคะท่านยิ้มตั้งแต่เช้าและปัจจุบันนี้จนถึงเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังมีความสุขนะคะกับการเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้องครับขบวนการแสดงฟ้อนรำจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีกำลังจะผ่านไป ขบวนต้นเทียนพรรษาต้นแรก ในปีนี้นะครับพี่น้องสิได้เห็นขบวนต้นเทียนประเภทแกะสลักใหญ่จากวัดธงศรีเมืองครับเตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องมาเก็บภาพได้เลยครับเตรียมไว้เลยครับพี่น้อง
อย่าลืมนะคะแชะและแชร์นะคะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจและที่สำคัญค่ะปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ2วันด้วยกัน2วัน2คืนนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสงค่ะ สวด
สวดสวดสวด.